BMW สามสามศูนย์ อี นะครับ รุ่นท็อปที่สุด M Sport โฉมสุดท้าย Option สุดท้ายของ Body เอฟ สามสิบ นะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่เคยทำสี ไม่เคยมีอุบัติเหตุ รุ่นท็อปที่สุด M Sport นะครับ หล่อมาก ชุดแต่ง M Sport รอบคัน ล้อแม็ก เครื่องยนต์ สามสามศูนย์ อี Plug-in ยังอยู่ในการรับประกันจาก BMW นะครับ ยังอยู่ใน บี เอส ไอ ครับ ก็คือฟรีทุกอย่างค่าใช้จ่ายเราเติมน้ำมันอย่างเดียว วิ่งน้อยมาก ตอนนี้วิ่งอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ เช็คศูนย์ได้เลยครับ เราเข้าศูนย์ตลอดเวลานะครับ รุ่นท็อปที่สุด ไฟ แอล อี ดี ล้อแม็ก ชุดแต่งรอบคัน อยากให้ดูภายในครับ ดำตัดแดงนะครับ ท็อปที่สุดแล้ว รุ่นนี้ชอบมากๆเลย มี Sunroof ด้วย ครับ เป็นตัวท็อปนะครับ มีเฉพาะใน M Sport เท่านั้นที่มีหลังคาแบบนี้นะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ พวงมาลัย M Sport นะครับ สามก้าน แล้วก็คันนี้เป็นตัวท็อปตัวสุดท้ายมันจะได้จะได้จอใหม่ จอ iDrive จอใหม่ เหมือนพวก body นี้ในตัวแรกๆนะครับ มีพวก Navigator เรียบร้อยนะครับ มีกล้องถอยครับ iDrive ใหม่นะครับ ไม่แค่หมื่นเจ็ดเองครับผม ใหม่มากๆครับ หลังคานี่เปิดไฟฟ้านะครับ เปิดได้จากสวิตช์ด้านบน ครับ